นะครับ ของเนี่ย
สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลวันนี้เต่าทองพามาดูเฮียเดนำฆ้องใหญ่มาให้กับ
นะครับ 8,500นะครับ
ที่พุทธสถานนะครับ
เอ้า
ของนี้มูลค่า
จ้าหนูจบแล้ว
ราคา 8,500 บาทนะครับ
ให้ ได้ค่ะ
เพื่อเป็น
คุณค่ะ
คอยตีรับโชครับชัยนะครับ
ดีมากแล้วตีแล้วแบบนั่นลงเลยนะพี่นะผมฟังพี่สวดมนต์ทุกวันเลยนะ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ฝนตกเลยครับดีนะครับเทวดาผม กัปตันมาตีด้วยเห็นว่าโชงไม่เหรอกัปตันเนี่ยแม่เขาเป็นห่วง กัปตันเกิดแม่เนี่ยกัปตันอ่ะจะไปหากัปตันที่บ้านไม่ฟังอีก
อืม
แม่กู
มาค่ะ มาค่ะ
มาตีเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เก็บ
อืม
มาตี
อืม
เดี๋ยวพี่อ๋อก็จะเก็บ
เอาของเอาชัยค่ะ เอาของเอาชัยนะคะ
อืม
วงกลมมันในทางฮวงจุ้ยมันเป็นเงินทองนะครับนี่ก็พญานาค
โชคเอาลาภ
อืม
หลวงพ่อโต
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพญานาค
หนึ่ง คุณยายนะคะ รอบนี้คุณยาย
คุณเพื่อนพระพล
ตีเอาโชคเอาลาภค่ะ
อ่า
โชคลาภมา
เอาเลิกเอาใช้
จะได้ถูกเลข
ค่ะ
ไปแก่งกระเบากลับมางูดำเลื้อยผ่าน รถของน้องอ้อนะไปกับน้องอ้อ
อืม
ต้นอ้อ
อันนี้คุณยายจำลองก็อธิษฐานตีฆ้องใหญ่นะครับ ของเฮียเดก็จะดังระเบิดไปเลยนะครับเนี่ยครับ
ตีแล้วจะถูกหวยนะคะมาเด้
ดังไปทั่วโลก ที่
ดัง
อ
แก่งกระเบาครับเป็นสายบุญชุดเดียวกัน
อืม
ป้ายที่แก่งกระเบาก็เป็นสีแดงแบบนี้แหละนะครับ
ต่อไปก็จะดังกระชอนไปทั่วโลกนะครับ โดยยูทูบเบอร์กกอกแห่งนี้นะครับ
ครับ ได้ดีฝนตกเลยอ่ะดีกว่าแปลกว่าฝนตก ชอบเหมือนกัน สวยมาก ปู่บอกมีปู่มีหัวใจสองดวงใช่ไหมก็เลยเอาของพญานาคคู่ไปนะครับ
อืม
สวยงาม ตีแรงจะแค้นใครมาไหมเนี่ยโอ้ยอธิษฐานแค้นใครหรือเปล่าจะล้มโอ้ แม่กูแค้นหนักเลย ไล่เสนียดจันไรเพลงอะไรนะ เพลงพี่แอดอะ
อันนี้ไม่อันนี้เนาะ
ไล่เสนียดจันไร
ตีตะปูใส่นี่เด้อแล้วก็เอาไม้มา
เอาให้กัปตันตีหน่อยพี่กัปตันชงดิ เกิดปีอะไรปีแหละนะครับแต่ว่าหนักๆก็ปีแพะ
ตอนนี้คุณกัปตันก็ไปตีแล้วครับ
ปีแพะปีมะโรงปีวัวปีหมา4 ปี มะโรงชง25
เออ
ตีหมานี่ตีได้
ได้
แม่ตีไปแล้ว
ตีเลยครับปีหมาชง 50
ก็ได้ 3 นาทียาย
ใครตีต่อมาเลย
ได้3 นาทีแม่เข้าไปแม่เออแม่แม่บ้าน
เพราะว่าเดี๋ยว ก็รอให้ลุงเขาเอามาทาบเอง
อ่า
ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะ
อ่า
ค่ะ
สู้
อ่า
ค่ะ
สาธุนะ
สา
แม่เบาหอมตอนนี้ก็แม่เบา
พวกเราจะเดินไปด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ไปด้วยกันใช่ไหม
ได้
ตีตรงไหนวะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
โอเคค่ะ
อือหือ
ใครตีต่อครับใครตีต่อครับ
ใครจะตีต่อไปแม่
หนูนาตียัง
ยังค่ะ
ไปน้ำมาแม่ถือให้
ตีเลยครับตีเลยครับ
ค่ะ
พี่จิมมี่
มันนั่นของยาย
มันจะล้มทับรถ ทำไม่เป็นเว้ย มันจะล้มทับรถ
ตีครั้งที่หนึ่งให้ลุงพลป้าแตนนะคะพ้นภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อให้ชื่อเสียงดังก้อง
ครับ กลัวมันจะล้มใส่รถ
เบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ บ้านลุงพลนะคะ มีความสุขทุกท่านจ้า ตีเทือที่สาม ให้โรคระบาด หายไป
น้องต้นฮักนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่
<laughs>
ไปธุระ ไม่บอก ไปทำเสน่ห์ ให้คนแถวนี้หลง โดยเฉพาะนกยูง พูดคำไหนก็ สัมภาษณ์ มีความลับค่ะ
ผมมาอ่านแชทกันเด้อ
แอนแชท
สวัสดีครับผมไปใส่มาเบิดมือมือนี่
โอ้สองเครื่อง
งามนี่ได้ดีมากเลย
1 1 1 1
งาม
คิดเบิ้ลระบอกแกง อันนั้น
สวยมากนะครับ
ไปหาแม่
เดี๋ยวไม่ได้ครับผมถ้าไม่พูด FC จะหายนะครับ สวัสดีครับ FC ครับผมถ่ายไปเนาะ เอาวางตรงนี้หรือ
ผมถนัดตาซ้ายดิ
เออไป พอกระถนัดใส่คือกันเด้อสี่สอง
ตีไม่คือ
ยายตีแห้งๆอ่ะ โอ้ เออ ยายตีดังนะ เย้ โอ้
ทานเอาอยากมีเมียก็ว่าไป
<laughs>
สาวกกอก
เออ คุณเต่าตี คุณเต่าจะยืนข้างไหน ยืนข้างนี้ก็ได้นะ ยืนข้างนั้น
เถิกลงมาบางคนนะตีหัวเถิกลงมา
เต่าทอง ชาแนล
เราต้องตีตรงๆค่ะ ถ้าตีหัวเถิก
มาโน้โน้มาตีของ
โอ้ ตีมันมากเลยนะคะ ตีเก่งมากเลย
ตีไม่เป็น
นะคะยูทูบเบอร์เราก็เวียนกันมาตีฆ้องนะคะลั่นฆ้องกัน
ใครยังไม่ตีก็เรียนเชิญนะครับใครยังไม่ตีนะครับ
ค่ะโอเค
อันนี้ก็เราก็ได้ร่วมตี
ใครยังไม่ตีก็มาตีเด้อค่ะเด้อ
ของชัยมงคลของเฮียเดนะครับ ทีมของกลุ่มเพื่อนพระพลพลนะฮะพระพลนะครับ กลุ่มกัลยาณมิตรที่ ได้ร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีที่เป็นสถานที่มงคลในสถานที่ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ
กดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชัน
ครับ อันนี้ก็ถือเป็นของใหม่นะครับเพิ่งเอามาลงเมื่อกี้นะครับพี่น้องหลังจากที่ของมันนำมาลงแล้วก็ทุกคนก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันตีเพื่อประกาศ ชัยให้เสียงฆ้อง ดังกระฉ่อนไปถึง ดินแดนแห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ได้ดูได้ชมทางบ้านนะครับมีโอกาสก็มาตีฆ้องชัยที่เฮียเดนินนาคานะครับได้นำมามอบที่ กกอกแห่งนี้นะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ตีไปแล้วนะครับ ท่านไหนที่มีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมกกอกนะครับพุทธสถานแห่งนี้ก็เรียนเชิญมาตีฆ้องนะครับ เพื่อเป็นการประกาศความดีของเรานะครับอย่างน้อยก็เป็นการ จารึกอนุสรณ์ให้แก่องค์พ่อปู่ปริจิตรพ่อปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีแม่โสรดาแม่สมันตรานะครับพร้อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านพุทธสถานกกอกแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนฟ้าโปรยปลายตกลงมาอีกแล้วนะครับตกมาเมื่อกี้หยุดนะครับเหมือนกับว่าพระพิรุณท่านประพรมรถ มาให้เรา <laughs> อย่านิ่งระวังล้มนะครับ <laughs> ฝนมาเริ่มแรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บก่อนนะครับตอนนี้ก็โอ้เดี๋ยวต้องเอารถไปเก็บแล้วเพราะว่า มอเตอร์โดนไฟไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ